สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์ แล้ววันนี้แม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องผิวมือแห้งกร้าน ผิวมือแห้งเหี่ยว หรือว่ามีริ้วรอย รอยเหี่ยวย่น มีฝ้ากระตรงบริเวณผิวหนังนะคะ ต้องไม่พลาดคลิปนี้เลยค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ สามารถทำเองได้ที่บ้านแบบง่ายๆค่ะก่อนที่จะไปชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำได้เลยค่ะ
สำหรับสูตรนี้ส่วนผสมแรกเราจะใช้เป็นวาสลีนนะคะสำหรับตัววาสลีนนะคะ หลายๆคนก็จะรู้ว่าเขาจะช่วยเรื่องเก็บกักความชุ่มชื้นให้แก่ผิวต่อต้านริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกา และที่สำคัญนะคะ เขาจะช่วยเรื่องต่อต้านผิวแก่ก่อนวัยด้วยค่ะสำหรับสูตรนี้เราจะใช้วาสลีนหนึ่งช้อนชานะคะ สำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหรือวิตามิน อี นะคะสำหรับตัวน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเขาจะช่วยเรื่องคืนความชุ่มชื้นให้แก่ผิว ต่อต้านริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นต่างๆ และจะช่วยเรื่องลดฝ้ากระหรือจุดด่างดำต่างๆบนผิวเราด้วยนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ เราจะใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ ส่วนผสมสองอย่างนี้ให้เข้ากันก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปผสมกับส่วนผสมอื่นนะคะ เขาจะได้เข้ากันได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ จะไม่เหนียวหนืดเป็นก้อนค่ะ ส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นเบกกิ้งโซดานะคะสำหรับตัวเบกกิ้งโซดาเขาจะช่วยเรื่องทำความสะอาดรูขุมขนทำให้ผิวเราเนียนเรียบยิ่งขึ้น และตัวเบกกิ้งโซดานะคะ เขาจะช่วยเรื่องกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวเราให้ขาวกระจ่างใสขึ้นด้วยค่ะสำหรับตัวเบกกิ้งโซดาสามารถหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะ เช่นบิ๊กซีหรือโลตัสนะคะ ถุงละประมาณ ยี่สิบ กว่าบาทนะคะ เพื่อนๆสามารถซื้อติดบ้านไว้ได้เลยค่ะ สำหรับตัวเบกกิ้งโซดานะคะ สูตรนี้เราจะใช้เบกกิ้งโซดาประมาณครึ่งช้อนชาเท่านั้นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นผงทานาคานะคะ หรือใครที่จะใช้เป็นผงแก่นมหาดก็ได้ค่ะ ตัวผงทานาคานะคะ เขาจะช่วยเรื่องกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวเราให้ขาวกระจ่างใสขึ้น และช่วยลดเม็ดสีเมลานิน เช่นลดฝ้ากระจุดด่างดำบนผิวเรานะคะ แล้วก็จะช่วยเรื่องลดความมันส่วนเกินบนผิวเราด้วยค่ะสำหรับสูตรนี้จะใช้ผงทานาคาหนึ่งช้อนชานะคะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ มาดูวิธีการใช้นะคะ
ครีมสูตรนี้นะคะ สามารถทำได้ทุกวันทำเป็นประจำความเห็นผลจะชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ แนะนำให้ทำก่อนอาบน้ำจะดีที่สุดนะคะ เพราะว่าหลังจากเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วสามารถไปอาบน้ำล้างตัวได้ตามปกติเลยค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ สามารถทาได้ทั้งใบหน้าลำคอหรือว่าหลังมือได้เลยนะคะ หรือตรงบริเวณต่างๆที่มีปัญหาเรื่องผิวแห้งกร้าน หรือว่าผิวตกกระได้เลยค่ะ อันนี้แม่นายจะสาธิตตรงหลังมือนะคะอ่าทาตรงหลังมือได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ใช้นิ้วมือนะคะ ขัดวนเบาๆนะคะ เพื่อจะเป็นการกระตุ้นทำให้เลือดลมเราไหลเวียนได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็จะเป็นการทำความสะอาดรูขุมขนเราด้วยนะคะ ทาให้ทั่วตรงบริเวณที่มีปัญหาผิวได้เลยค่ะ วนเบาๆนะคะ ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง นาทีก็ได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราให้มาร์กทิ้งไว้แบบนี้ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะคะ ก่อนที่เราจะล้างออกนะคะ ให้ใช้กระดาษทิชชู่นะคะ เช็ดออกก่อนหนึ่งรอบนะคะ หรือใช้ผ้าขนหนูก็ได้ค่ะ เช็ดออกก่อนหนึ่งรอบ หลังจากนั้นเราสามารถอาบน้ำล้างตัวได้ตามปกติเลยค่ะ สูตรนี้แนะนำให้ทำทุกวันความเห็นผลจะชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ทุกวันเพื่อนๆอย่าลืมทาครีมกันแดดเพื่อปกป้องผิวเราจากแสงแดดและรังสี ยู วี ด้วยนะคะ และสำหรับคลิปนี้แม่นายหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ